สวัสดีครับ BFSS Collab กับเล่นทหาร Podcast นะครับ วันนี้เราทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อตอบคำถามหรือข้อสงสัยหรือเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับแวดวงการทหารที่มีหลายท่านก็ชื่นชอบและติดตามนะครับ วันนี้เรามากับตอนนี้ครับ เราจะมาอธิบายเพราะมีคำถามเข้ามามากเหลือเกินว่าช่วยอธิบายชั้นยศของสหรัฐทหารสหรัฐอเมริกาโดยเฉพาะ Warrant Officer หน่อยได้ไหมนะครับ เราเลยมาในชื่อตอนว่า Warrant Officer จ่ากว่าๆจ่าพิเศษพิเศษนะครับ แบบพิเศษยังไง ไปดูโดยทั่วไปก่อนนะครับ Warrant Officer โดยทั่วๆไปเนี่ยในความหมายโดยทั่วไปก็คือเป็นชั้นยศของนายทหารที่อยู่ ระหว่างนายทหารชั้นประทวนกับนายทหารชั้นสัญญาบัตรหรือบางที่อาจจะเป็นนายทหารชั้นประทวนนี่แหละ แต่ เป็นทหารชั้นประทวนที่อาวุโสที่สุดแล้วนะครับในชั้นยศของนายทหารประทวนประทวนก็คือสิบตรีสิบโทสิบเอกจ่าสิบตรีจ่าสิบโทจ่าสิบเอกแบบนี้นะครับในระบบสหราชอาณาจักรก็มีชั้นยศที่เรียกว่า Warrant Officer ก็คือเป็นชั้นยศที่อาวุโสที่สุดแล้วของนายทหารชั้นประทวนนะครับของไทยเองเนี่ยเมื่อปัจจุบันเนี่ยก็มีจ่าสิบเอกแต่เราไม่เรียก Warrant Officer เท่านั้นเอง แล้วก็มีจ่าสิบเอกที่มีเงินเดือนสูงกว่าจ่าสิบเอกคนอื่น เราก็จะเรียกกันเล่นๆว่าจ่าพิเศษ หรือจ่าสิบเอกที่รับเงินเดือนระดับปสามนะครับซึ่งในในความหมายถ้าตีความกันในรูปแบบของชั้นยศในรูปแบบของแบบสหราชอาณาจักรหรือกลุ่มเครือจักรภพเนี่ยซึ่งเราใช้รูปแบบยศของทหารชั้นประทวนแบบนั้นนะครับก็จะเรียกว่าเป็น Warrant Officer นั่นแหละก็คือสามารถที่จะเป็นอาวุโสที่สุดของประทวนและแล้วก็สามารถที่จะทำหน้าที่ในทหารสัญญาบัตรด้วยได้ในบางเวลา ซึ่งในทหารของเราที่เป็นจ่าพิเศษก็คือคนที่เป็นรองผู้บังคับหมวดอะไรแบบนี้ก็คือรองจากนายทหารสัญญาบัตรและถ้านายทหารสัญญาบัตรไม่อยู่หรือไปรบและนายทหารสัญญาบัตรที่เป็นผู้หมวดผู้กองคนนั้นตายตัว Warrant Officer เนี่ยสามารถที่จะ ปฏิบัติหน้าที่แทนได้ทันทีนะครับ รวมไปถึงอย่างถ้าอย่างในรูปแบบของเครือจักรภพอังกฤษเนี่ย Warrant Officer เนี่ย ที่เป็นระดับสูงสุดแล้วเนี่ยผมจำไม่ผิดจะเป็น Chief Warrant Officer Class ทูเนี่ยจะต้องสามารถที่จะ ข้ามไปเป็น ข้ามไปเป็นร้อยเอกได้เลยแบบนี้นะครับแต่วันนี้ที่น่าสงสงสัยกันเพราะว่า รูปแบบของ Warrant Officer ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยแตกต่างจากที่อื่นนะครับ Warrant Officer ของสหรัฐจะเป็นรูปแบบชั้นยศในอีกรูปแบบหนึ่งอีกทางเดินหนึ่งอีก career path หนึ่งแยกออกมาถามว่าในในความหมายในดูโดยภาพรวมยังคงเป็นชั้นที่อยู่กึ่งกลางระหว่างนายทหารชั้นประทวนกับนายทหารชั้นสัญญาบัตรนั่นคือ Warrant Officer ของสหรัฐเนี่ยตัว Warrant Officer ดับเบิลยู โอ เนี่ยหนึ่งจะได้รับหมายยศนะครับหมายแต่งตั้งยศนะครับ ไม่ได้เป็นจากกองทัพและแต่จะเป็นจากรัฐบาลและเมื่อเป็นคุณก้าวขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งที่เราเรียกว่า Chief Warrant Officer นะครับเขาจะมี Warrant Officer อยู่แค่ลำดับขั้นเดียวพอถัดจาก Warrant Officer เนี่ยก็จะเป็น Chief Warrant Officer แล้วนะครับ Chief Warrant Officer เนี่ยจะได้รับ สัญญาบัตรยศนะครับเป็นสัญญาบัตรยศเช่นเดียวกับนายทหารชั้นสัญญาบัตรทุกประการเลยจากประธานาธิบดีของสหรัฐถ้าเป็นของไทยเนี่ยทหารประทวนก็คือได้รับแต่งตั้งยศจากกองทัพส่วนชั้นสัญญาบัตรก็จะรับพระราชทานสัญญาบัตรยศนะครับจาก พระมหากษัตริย์เป็นแบบนี้นะครับของอเมริกาก็จะเป็นรูปแบบที่ผมได้พูดไปแล้ว แต่ ทีนี้หน้าที่ล่ะแล้วหน้าที่ของเขาแตกต่างอย่างไร Warrant Officer ของสหรัฐจึงมีหน้าที่เฉพาะนะครับก็คือเป็นผู้เชี่ยวชาญในสาขางานนั้นๆทำงานโดยใช้ความเชี่ยวชาญในสาขางานนั้นๆและทำงานอยู่ในตำแหน่งนั้นไปตลอด <laughs> แล้วก็หรือมาโดยตลอดนะครับจะไม่เขาจะไม่รับผิดชอบงานอย่างอื่นแต่เขาจะเป็นผู้เชี่ยวชาญงานในสาขาใดสาขาหนึ่งตรงนั้น เขาจะไม่นำหน่วยนายทหารชั้นประทวนยังมีโอกาสได้นำหน่วยนะครับอย่างเช่นเป็นผู้บังคับหมู่ก็คุมทหารแปดคนสิบคนไปรบเป็นต้นแต่ ตัว Warrant Officer จะไม่ทำแบบนั้น Warrant Officer จะอยู่กับงานในหน้าที่ของเขาที่จะเป็น ใช้ความชำนาญโดยส่วนตัวของเขาเองเป็นหลัก นะครับนี่คือ ความหมายรูปแบบการทำงานของ Warrant Officer เพราะฉะนั้นแล้ว Warrant Officer ก็จะอยู่ใน ไม่ได้มีไปทุกเหล่าทุกแบบทุกคน ทุกที่ Warrant Officer จะมีเป็นตำแหน่งหน้าที่เฉพาะโดยเฉพาะตอนนี้ที่เหลืออยู่นะครับก็จะคืออยู่ในเหล่าการบินทำหน้าที่ในส่วนของนักบินช่างอากาศยานหรือผู้ที่เกี่ยวข้องกับการบินจะมีเหล่า Warrant Officer เพราะพวกนี้ต้องใช้ความชำนาญเนาะยิ่งอยู่นานยิ่งเป็นเยอะยิ่งชำนาญยิ่งรู้วิธีอย่างที่สองก็คือ จะเป็นเจ้าหน้าที่ต่อต้านข่าวกรองหรืออยู่ในเหล่าข่าวเหล่าการข่าวของกองทัพบกสหรัฐและแบบที่สามคือผู้ที่ปฏิบัติงานในเหล่ารบพิเศษ นะครับอย่างในส่วนของนักบินสหรัฐเนี่ยก็จะมีเส้นทางนักบินต่างหากเลยที่เป็นนักบินที่จบโรงเรียนบินแล้วมาเป็น Warrant Officer เลยก็คือเขาก็จะเป็นนักบินตรงนั้นตั้งแต่จบไปเรื่อยๆอาจจะเป็นไปครูการบินเป็นเจ้าที่นิรภัยการบินต่างๆก็ตามแต่ก็จะอยู่ในสายงานตรงนั้นไปเรื่อยๆแต่ถ้านักบินอีก career path นึงก็ ก็มาจากทหารปกติเป็นทหารสัญญาบัตรพอจบบินแล้วบินไปสักพักนึงก็ต้องวนไปอยู่หน่วยตามเหล่าตามเหล่าของตัวเองนะครับเป็นเหล่าม้าก็กลับไปอยู่เหล่าม้าแบบนี้เมื่อครบอายุหรือครบอะไรที่เขาพิจารณาแล้วว่ามันมันบินต่อไปไม่เหมาะสมและอะไรแบบนี้นะครับแต่ Warrant Officer ก็คือจะอยู่สตริกอยู่ในงานในหน้าที่ตรงนั้นไปเรื่อยๆ นะครับก็โดยสรุปก็คือ Warrant Officer จะเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญเฉพาะสาขา เฉพาะงานตรงนั้นไม่ได้ต้องการอำนาจในการบังคับบัญชาเป็นงานที่ไม่ต้องคุมกำลังแต่เขาก็จะมีหน้าที่นั่นคือคอยให้คำแนะนำแก่ผู้บังคับบัญชาเกี่ยวกับ งานของเขาหรือยุทโธปกรณ์นั้นๆที่เขาเป็นผู้รับผิดชอบปัจจุบันก็จะเหลืออยู่กับพวกนักบินนะครับเจ้าหน้าที่การข่าวแล้วก็รบพิเศษเท่านั้นแหละ เรียกได้ว่า Warrant Officer เองในกองทัพสหรัฐก็เป็นสิ่งที่เขาเรียกกันว่าเป็นยูนิคอร์นนะครับก็คือมีอยู่จริงหรือเปล่าก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนจัดในเทพนิยายหาตัวก็ยากหาตัวไม่แทบไม่มีใครเคยเจอบางคนอาจจะไม่เคยเจอเลยก็ได้หานายพลอาจจะง่ายกว่าหา Warrant Officer สักคนด้วยซ้ำไป นะครับนี่ก็เป็นทั้งหมดของที่เราหยิบมาพูดกันในวันนี้เกี่ยวกับเรื่อง Warrant Officer นะครับใครที่มีข้อแนะนำติชมอย่างไรก็แนะนำกันเข้ามาได้กับทั้งในช่องแล้วก็ในเพจนะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ